สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทย ในวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเราจะได้เรียนรู้ คำที่มีสระเอและสระโอนะคะ และคุณครูก็มีคำศัพท์ที่มีสระเอและสระโอ มาให้นักเรียนฝึกอ่านกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปอ่านตามคุณครูกันเลยค่ะ ฝึกอ่านคำสระเอ สระโอ เกเร เวลา เทยา เวที ลิเก โมโห โกโก้ แตงโม โยเย ชัยโย โซเซ โมเม โรตี กิโล ตาโต โลมา โยคะ ยูโด สาเก ตังเม เทมี เวหา เฮฮา เทพี อาโก เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้ฝึกอ่านคำที่มีสระเอ และสระโอไปพร้อมๆกันแล้ว คุณครูให้นักเรียนไปฝึกอ่านที่บ้านพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนอ่านบ่อยๆ นักเรียนจะได้เก่งๆนะคะ เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่า คำที่มีสระเอและสระโอนั้น เมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะ นักเรียนจะได้เป็นคำที่มีความหมาย ตามที่คุณครูให้นักเรียนอ่านนะคะ และวันนี้ คุณครู มีงานที่ให้นักเรียนทำนะคะ ภาระงานในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียน ฝึกสร้างคำใหม่ ที่นักเรียนเคยพบเห็นในชีวิตประจำวัน หรือคำที่นักเรียนเคยได้อ่านมาแล้วนะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนสร้างคำใหม่จากคำที่มีสระเอ และสระโอ ทั้งหมดมีแปดข้อ ให้นักเรียนไปทำต่อที่บ้านนะคะ เขียนให้ถูกต้อง พร้อมกับฝึกอ่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ